สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรม แล้วก็คุณเปิ้ลนะครับ วันนี้ผมมาสอนลายมือนะครับอ่ะเริ่มจากลายมือนะครับ ลายมือของคนเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเส้นหลักๆด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะขอให้เน้นวาดรูปนะครับ บนฝ่ามือกระดาษง่าย ๆนะครับ ทำความรู้จักกับก็เอามือตัวเราเองนะครับ วาดเป็นอย่างนี้เลยนะครับ รูปลายมือนะครับ คนทั่วไปเนี่ยจะมีเส้นหลักๆ ก็คือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นจิตใจนะครับ ซึ่งแต่ละเส้นเนี่ยขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ เส้นชีวิตหลักของคนเรานะครับ เส้นชีวิตจะเกิดบริเวณนะครับ ช่วงนี้ครับ เส้นชีวิตเส้นแรกนะครับ สังเกตนะครับ ระหว่างนิ้วโป้งนะครับ กับนิ้วชี้นะครับ จะมีเส้นลากลงมานะครับ บางคนสั้น บางคนแตก บางคนยาว บางคนคือหลายรูปแบบนะครับ นี่เขาเรียกว่าเส้นชีวิต เส้นชีวิตมันให้ในเรื่องของอะไร เราจะดูว่ารากฐานคนคนนั้นน่ะเป็นมายังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนแนะนำให้รู้จักก่อนนะครับว่านี่คือเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิต เขียนเอาไว้เลยนะครับ เส้นชีวิตนะครับ ต้นกำเนิดคืออยู่บริเวณช่วงนี้นะครับ เราจะนับลงมาปุ๊บช่วงนี้หนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซนหนึ่งซมก็เท่ากับสิบมิลลิเมตรนะครับ ก็เท่ากับมิลลิเมตรละปี เพราะฉะนั้นหนึ่งเซนก็เท่ากับสิบขวบหรือว่าสิบปีนะครับ พอเซนที่สองนะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อ่าขอโทษ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็พูดง่ายว่าตั้งแต่สิบเอ็ดขวบไปถึง ยี่สิบ ขวบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เซนที่สามนะครับ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไปถึง สามสิบ นะครับ นี่ไล่ลงมาเนี่ยครับ ไล่ลงมา แต่มันไม่ได้แปลความหมายว่าอายุยืนเท่านั้นนะ ไม่ได้แปลความหมายว่าตรงนี้นะครับ เพียงแต่การเรียนรู้คือหลักตัวนี้ เพราะบางคนสั้น อ้าวอาจารย์ อย่างนั้นผมหนูก็อายุแค่ สามสิบ สี่สิบ มันไม่เกี่ยว เส้นชีวิตเนี่ยมันบอกในเรื่องของรากฐานความเป็นอยู่ แต่ถามว่าอายุสั้นหรือว่าอายุยืนอายุยาวเนี่ย เราดูตรงไหน ดูความประพฤติของทุกเส้นเลยครับ มันแปลความหมายเหมือนกับไพ่อ่าเส้นลายมือเนี่ยมันก็บอกเกเรไหม แย่ไหม คิดยังไง หรือว่าขี้โมโห หรือว่าใจร้อนมันบอกได้หมด แต่เส้นแรกเนี่ยสำคัญเลยนะครับ ผู้ชายเราดูมือขวาเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็ดูมือซ้ายเป็นอันดับสองนะครับ แต่สองฝากฝั่งเนี่ยมันจะใกล้เคียงหรือใครบางคนที่ขึ้นอาจจะขึ้นข้างซ้ายมานะครับ ข้างขวาไม่ขึ้นก็มีนะครับ แต่เส้นหลักๆชีวิตสมองจิตใจนี่จะมีนะครับ แต่วันนี้เราจะเริ่มรู้จักเบสิกก่อนคือเส้นชีวิตนะครับ นับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นับเพื่ออะไร นับเพื่อที่จะดูว่าคนคนนั้นน่ะเป็นยังไงนะครับ คำว่าเป็นยังไงก็แปลความหมายว่า รุนแรงไหม เพราะเส้นชีวิตเนี่ยทายอันดับแรกเลย ฟ้าลิขิตมาเป็นไง เราดูตรงไหนว่ามันรุนแรงตรงไหน ก็คือแตกนะครับคำว่าแตกก็คือนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเส้นชีวิตอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือเส้นชีวิตนะ ให้รู้จัก แต่ตัวนี้จะให้รู้อีกแนวหนึ่งนะครับ เส้นชีวิตที่มันแตกมันจะเป็นพวกนี้นะครับ รุนแรงเลยนะครับ แตก แตกมาก แตกรุนแรง แตกอะไรงี้ ก็คือ สิบ ยี่สิบ เหมือนกัน คำว่าแตกหรือวิบากกรรม ถ้าคนพุทธหรือว่าศาสนาพุทธหรือว่าอะไรหรือการอ่านเนี่ยเขาเรียกว่าวิบากกรรม คำว่าวิบากกรรมก็คือมีกรรมติดตัวมา คำว่ากรรมตัวนี้อาจจะหนึ่งเลี้ยงยาก สองขี้โรค สามพ่อแม่เลิกกัน ถ้าแตกแรงนะ มันจะมีแตกน้อยแตกแรง แตกนิดนิดยิบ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 อะไรเงี้ยนะครับ แตกน้อยนะครับ แต่ถ้าแตกมากก็คือใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาแบบ แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือปัญหานะครับ ปัญหาก็คือความวุ่นวาย ความทรมานใจนะครับ นี่ผมจะให้เห็นคำว่าแตกใหญ่นะครับ แตกข้างขวาก็คือผู้ชาย คำว่าผู้ชายคือคุณพ่อนั่นแหละนะครับ ดูนะ ลายมือของคนเราเนี่ยมาจากพันธุกรรมด้วย คำว่าพันธุกรรมก็คือคุณพ่อนะครับ คุณแม่นะครับ ข้างซ้ายนี่อ่านคุณแม่นะครับ ข้างขวานี่อ่านคุณพ่อ ทั้งผู้ชายผู้หญิงอ่านเหมือนกันครับ แต่เพียงแต่ถ้าคนที่ดูชะตาเป็นผู้หญิง เราเน้นมือซ้ายเป็นหลักนะครับ แล้วก็มือขวาเขาเป็นรองนะครับ แล้วก็ยังเน้นลูกเขา ก็คือผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็ดูข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยแหละ เพศยังไงแล้วแต่นะครับ ลูกเขาข้างซ้ายข้างขวาก็คืออ่านไปได้ถึงลูกหรือบริวารเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแตกมีปัญหาแน่นอน แตกเล็กก็คือขี้โรคเล็กๆน้อยๆ พ่อแม่ทะเลาะกันไม่ถึงก็เลิก แตกใหญ่นี่คือได้ถึงคำว่าเสียชีวิตนี่ แตกใหญ่นะครับ เส้นลายมือมันมีอยู่แค่นี้แหละ แตกเล็กแตกน้อยนะครับ ไปแตกเส้นชีวิตหรือว่าแตกเส้นสมอง หรือไปแตกเส้นจิตใจ มันก็มีความหมายแตกต่าง แต่ถ้าแตกทั้งสามเส้นชีวิตแตก เส้นสมองแตก เส้นจิตใจแตกเอาละ พวกซึมเศร้า พวกแบบมีปัญหาทางด้าน จิตใจหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิด เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่านะครับ เส้นต่อไปที่เราจะเรียนก็คือเส้นสมอง ตอนนี้ให้เห็นก่อนเลย นี่เส้นสมองก็แตก อันนี้แตกให้มันเห็นแบบชัดๆหรืออะไร เส้นจิตใจก็คือบริเวณนี้แตกอีก โอ้โห เป็นเกาะหรือว่าแตกเราก็สังเกตนะ นี่ถ้าแตกอย่างนี้คือรุนแรงแน่นอน ถ้ารุนแรงอย่างนี้แปลความหมายว่ามีปัญหาตรงสภาพจิตใจ เราลองคิดตามว่าโอ้โห คนคนนี้ มีผลกระทบโดนรังแก เส้นสมองเขาก็เสียสติด้วย เส้นจิตใจเขาก็ว้าวุ่น พวกหวาดหวั่น มีความวิตก ความกลัว ความทรมานใจสิ่งต่างเนี่ย มันจะฟ้องเราเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สมมุติเขาไม่โดนกระทำ เขาก็แปลความหมายว่าสุขภาพของเขามีปัญหา เส้นสมองเนี่ย ถ้าเป็นการแตก
แป๊บหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ
อยู่ไหน ฮัลโหล
นะ
จ๊ะ
เห็นไหม
จ๊ะ
นะ คุณจ๊ะ
ใช่
เชิญ
ฮัลโหล ว่า เธออยู่ไหนล่ะ ขับไปขับมากี่ชั่วโมง สองชั่วโมง เออจัน จันทร์หน้าก็ได้ อืม เออ อืม เออเออเออ เดี๋ยวจันทร์ อ๋ออยู่ละนอง พอดีอาจารย์ก็มาดูที่บ้านไงก็เลยแบบโทรชวนเผื่อแกอยู่
อืม
เดี๋ยวหนูบอกวันไหนนะพี่ และเดี๋ยวดูว่าคิวอาจารย์ได้ปะ
เออได้ได้ได้
โอเคโอเคครับ ขอบคุณครับ ตรงไปยังไงต้น
อืม นะครับ อันนี้คือเส้นลายมือที่เรายกตัวอย่างว่ามันแตกนะครับ เส้นชีวิต เส้นชีวิตนี่มันอ่านเป็นอันดับแรก เราย้อนมาที่เส้นหลักคือเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตมันจะฟ้องถึงคนคนนั้นมีเป็นไง ถ้าเส้นดีอย่างที่อาจารย์เขียนเนี่ย เส้นสวย คือตั้งแต่ต้นชีวิตไม่แตกเลย อันนี้ใช้ได้ คำว่าไม่แตกและเป็นน้ำหนักสีเข้ม ส่วนใหญ่ความเข้มหรือว่าความบางเนี่ยมันอ่านเข้มเนี่ยบางทีมันอ่านได้ทั้งสองอย่างคือแกร่งแข็งแรง หรืออีกอย่างหนึ่งก็อ่านป้านะครับทำงานหนักนะครับ พวกเส้นเข้มข้อดีมันคือแข็งแรง แต่บางครั้งก็ถึกอึดอดทนนะครับทำงานหนักนะครับ เส้นบางก็ถ้าไม่แตกเลยบางทีก็คือคนทำงานเบา คนทำงานเบาก็คือใช้สมอง ใช้สติ ใช้ปัญญา ใช้คำพูด ใช้ในการทำอะไรต่างๆ แต่บางครั้งก็อาจว่าคือทำงานหนักไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่ข้อที่ดีคือมันมีเส้นชีวิตที่ไม่แตกเนี่ยมันก็คือราบเรียบ แต่มันจะมีหลายเส้นให้เราจินตนาการให้เราคิดให้เราพูดให้เราวิเคราะห์ได้ แต่ช่วงแรกๆค่อยๆไปก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะมีเส้นวาสนา ถ้าเป็นเส้นวาสนาก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มรู้เริ่มเรียนจากเส้นชีวิตก่อนนะครับ จะลดขอบฝ่ามือนะประเมิน แต่ไม่เกี่ยวข้องกับอายุสั้นอายุยืนอายุยาวนะ ไม่ใช่วัดกันตรงนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าอาจารย์เส้นชีวิตสั้นคืออายุสั้นใช่ไหม คนอายุเส้นชีวิตยาวนี่คืออายุยาวนะ ไม่ใช่ครับ เส้นที่ต้องจะบอกว่าอายุสั้นคือความประพฤติของคนคนนั้น อาทิเช่นนักเลงมีปัญหาเจ้าอารมณ์มุทะลุ แล้วไม่มีเส้นที่ดีคอยค้ำจุนแน่นอนครับ ก็ต้องอาจจะทะเลาะมีเรื่องมีราว หรือว่าทะเลาะกับใครหรือว่าอุบัติเหตุหรืออะไรได้นั่นคือการวิเคราะห์ เพราะว่ามันคือการใช้ชีวิตของเขานะครับ นี่คือเส้นชีวิตนะครับนะเส้นที่สองนะครับคือเส้นสมองนะครับ เช่นเดียวกันเส้นสมองนะครับ มันจะนับ นะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แต่มันแปลความหมายถึงวิถีคิดของเขาในช่วงนั้นน่ะดีหรือเปล่า ถ้าเส้นสมองแตกนะครับ ตอนนี้เราจะเขียนเส้นดีๆหลักๆ ถ้าเส้นสมองแตกเราจะวิเคราะห์จากตรงนี้นะ นี่คือแตก เส้นแตกเนี่ยมันจะวิเคราะห์ทางเรื่องด้านปวดหัว มีความคิด มีความทรมานใจ มีความกังวล หรือผิดหวังก็ได้ รวมถึงการศึกษา และคนเป็นเนื้องอกเนื้ออะไรต่างๆ ก็คือมักจะมีเส้นสมองที่แตก อันนี้คือเส้นสมองบกพร่องตัวนี้ครับ <laughs> นะ มันคือความบกพร่องของสิ่งต่าง มันบางทีเส้นสมองบกพร่องเนี่ย มันนอกจากลักษณะของความคิดผิดพลาด น้อยใจ คิดมาก อารมณ์ร้อน หงุดหงิด คือจำไว้นะครับ เส้นแตกเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากเรื่องของความอารมณ์ร้อน มุทะลุหุนหันพลันแล่นทั้งสิ้นนะครับ นี่คือเส้นสมอง เส้นสมองที่ดีเนี่ย จะแปลความหมายว่าไม่ ไม่ยาวเกินไปนะครับ เส้นสมองที่กำลังพอดีเนี่ยคือนะครับ วัดจากกลางเกินกลางฝ่ามือมาแล้วนะครับ ยาวมานิดนึงนะครับ แล้วไม่มีเส้นแตกจัดว่าเป็นเส้นที่ดี ทำไมถึงเป็นเส้นที่ดี เพราะว่าคนที่มีเส้นสมองแล้วรู้จักปล่อยวางนะครับ รวมถึงการไม่ดูถูกคน รวมถึงเขาเป็นคนพูดแล้วสามารถที่จะเรียกว่าอภัยให้คนอื่นได้ เส้นสมองจะยาวสวยแล้วก็ไม่แตก หรือว่าบางคนแตกมาตรงนี้นิดนึง แต่ก็ยังมีปลายออกมาแหลมสวย คือไม่แตกเลยนะครับ จะมีแค่ช่วงต้นชีวิตไม่เป็นไร ปัดเศษปัดอะไรต่างๆได้ แต่ถ้าเกิดเส้นสมองยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้หลาย ให้หลายรูปแบบนะครับ จะได้เห็นชัดๆว่าเส้นสมองยาวมันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนนะครับ เส้นชีวิตเอามานะครับ เส้นสมองยาวก็คืออย่างนี้ครับ ยาวลงมานี่เลย ถามว่าอาจารย์อย่างนี้ไม่ดีหรอ เส้นสมองยาว คือมันแปลความหมายว่าเขาคิด เวลาเขาฉลาดเนี่ย เขาก็คิดปราดเปรื่องเลยครับ ทะลุปุโปงอะไรต่างๆ แต่ลองนึกถึงเวลาเขาคิดทุกข์สิครับ พวกนี้ก็จะทุกข์เกินไปเลย และใครช่วยไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นวิธีคิดของเขาเนี่ยแหละครับ คือเส้นสมองที่ยาวเกินไปเลย <laughs> อันนี้ก็คือยังใช้ได้ครับ ยาวกำลังพอดี <laughs> นะครับ อันนี้ยาวกำลังพอดี คือเส้นสมองยาวกำลังพอดีเนี่ย มันจะรู้จักปล่อยวาง รู้จักสนุกนะครับ และถ้าน้ำหนักสีเข้ม อย่างเมื่อกี้เห็นเข้มเนี่ย เขายิ่งมีความคิดหนักแน่นนะครับ อันนี้ถ้าเส้นสมองยาววิเคราะห์ไปเลยนะ ก็อาจจะเป็นคำพูดที่เรารู้จักใช้คำพูดสักนิดนึง บางทีบางคนที่เขามาดูกับเราเนี่ย เขาก็ไม่อยากจะเจออะไรร้ายๆหรอกนะครับ เราก็ต้องใช้คำพูดว่าวิถีคิดเวลาเขาคิดเนี่ย เวลาเขาฉลาดเขาฉลาดปราดเปรื่อง แต่เวลาเขาทุกข์กังวลเนี่ย เขาจะจมอยู่กับความทุกข์ของเขาอยู่งั้น เราก็ใช้คำพูดที่มันสละสลวย เพราะการเป็นหมอดูนี่ต้องระวังในคำพูด เพราะว่าคนที่มาเนี่ยคาดหวังคาดหวังง่ายอาจารย์มีแต่สิ่งดีๆอะไรต่างๆ แต่เราก็ต้องพูดตามความเป็นจริงแหละ แต่ก็ใช้คำพูดให้มันสละสลวยนะครับ นี่คือเส้นสมองที่ยาว ถ้าสั้นเกินไป สั้นเกินไปก็มีนะ สั้นเกินไปก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่จะวิเคราะห์ให้ นี่คือเส้นชีวิตลากลงมาก่อนนะครับ สั้นเกินไปอย่างนี้ แค่นี้โอ้ย สุกเอาเผากิน คือ มันก็เหมือนกับคนขี้เกียจปัดเศษปัดอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นยาวกำลังพอดีนะครับ แต่บางคนคือพวกนี้มันกำหนดไม่ได้ ฟ้าลิขิตมากำหนดมาให้เป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือเส้นสมองนะ วิธีคิดสิ่งต่างนะครับ เราเห็นได้หลายรูปแบบแล้วนะครับ ย้อนกลับมานะครับ ที่เส้นชีวิตเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้เราเรียนได้หลายรูปแบบนะครับ เส้นชีวิตเนี่ยบางคนนะครับ แตกนะครับ เราจะมาวิเคราะห์พวกแตกเลยตั้งแต่ต้นนะครับ เส้นชีวิตที่แตกอ่ะเราใช้ปากกาเขียนเล็กๆแล้วกันมันจะได้ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แตกตอนต้นเนี่ยมันก็ดีอย่าง ดีกว่าไปแตกตอนปลายนะครับ เพราะตามเมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วว่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อาจารย์ไปแตกตอนปลายแล้วมันไม่ดียังไง โอ้โห ก็ลองนึกสิครับว่าชั่วโมงนั้นเราชราแล้วอะเราแก่แล้วอะเราอายุมากแล้วอะแล้วมาแตกอะบางคนก็คือขี้โรค โรคภัยไข้เจ็บ ลูกหลานทิ้ง หรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าคำว่าลูกหลานไม่ได้ทิ้ง ตัวเองเข้ากับใครไม่ได้ พวกแตกนี่คือความร้อน ขี้โมโห ก็เหวี่ยงลูก ลูกเหวี่ยงใครทุกอย่างเนี่ยก็คือประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ยกเว้นรวย อ่ะ มันก็หวังมรดกกันไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ามีเงินตายไปแล้วก็จบสิ้นกันไป แต่ทรัพย์ยังมีอยู่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เส้นที่แตกเนี่ยมันทำให้หลายๆอย่างที่มันจะทำให้เกิดปัญหานะครับ เส้นชีวิตตอนเด็กๆ เราก็ทายไปก่อนเลยว่าขี้โรคนะครับ ขี้โรค โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ขี้โรคนะครับ โยกย้ายที่อยู่นะครับ บ่อย รวมถึงการย้ายงานย้ายอะไรต่างๆ คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าแตกข้างขวาแตกแรงเนี่ย เราสามารถอ่านบอกว่านะครับ กับคุณพ่อกับตัวเขาเนี่ยไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าสมมุติคนคนนั้นเขามีเส้นชีวิตมือข้างขวานะครับ แตกแรงมาก มันแปลความหมายว่า หนึ่ง จากเป็นจากตายนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยตายหรือว่าอะไรต่างๆ เราก็อ่านเป็นพูดกลางๆไว้จากเป็นจากตาย เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะใช้คำพูดตัวนี้ และคนที่เขาเป็นคนดูเนี่ยเขาจะบอกเราเองนะครับ แล้วเราก็จะสามารถสะสมประสบการณ์ชีวิตในการรู้เนี่ยชำนาญจนกระทั่งพอถึงเวลาแล้วปุ๊บอู้นี่คุณพ่อเสียใช่ไหมหรือว่ามีอ่ะมันจะทำให้คนที่มาดูเนี่ยทึ่งได้นะครับ แต่เราก็อ่านจากตรงนี้นะ เส้นชีวิตที่ดีไม่แตกเลย ก็แสดงว่าราบเรียบนะครับ เส้นชีวิตมันบ่งบอกถึงความเป็นอยู่นะครับ นิสัยใจคอนะครับ ถ้าแตกก็กระโชกโฮกฮากหรือมีมรสุม เพราะฉะนั้นพอมีมรสุมปุ๊บ เราจะต้องมาดูว่าเขามีเส้นที่ดีหรือเปล่า พอมีเส้นที่ดีเนี่ยเขาจะหายจากตรงนั้นได้นะครับ เส้นที่ดีมันก็คือเส้นเสริมอาทิเช่น เส้นวาสนา เส้นเกียรติยศ เส้นพุทธ ทำไมอาจารย์เส้นวาสนา เส้นเกียรติยศ เส้นพุทธเนี่ย มาเสริมแล้วทำให้เส้นที่แตกเนี่ยลดน้อยลงไปก็คือ คนเราเนี่ยครับความแตกเนี่ยคือความร้อนเส้นชีวิตเนี่ยแตกมีความร้อน ความร้อนมีสองแบบ ร้อนแบบเกเรสองร้อนแบบขยันคำว่าร้อนแบบขยันก็คือเขาทำอะไรต่างๆได้ดีเขาหลังจากเขาคิดเป็นแล้วนะเส้นเกียรติยศมันก็ทำให้เขารักนามสกุลกตัญญูเส้นวาสนาเขาหาเงินได้พวกเส้นแตกแล้วมันมีเส้นวาสนาสวยขยันกว่าคนปกติด้วยก็อย่างคุณออฟฟี่เห็นไหมเส้นแตกนะรุนแรงแต่เขามีเส้นวาสนาที่ที่ดีเพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบขออนุญาตยกตัวอย่างด้วยนะอย่าโกรธกันนะครับ <laughs> อ่ะนะครับคือเป็นเป็นลักษณะตัวนี้นะครับอย่างที่ประเมินสิบ ยี่สิบเราต้องบ่งบอกนะคนที่วันนี้เราจะเน้นเส้นแตกเส้นแตกมันคืออะไรลองคิดตามว่าเด็กคนนั้นพ่อแม่เลิกกันเด็กคนนั้นถูกกระทำคำว่าเส้นแตกเนี่ยถูกรังแกนะคำว่ารังแกคือคนแถวนั้นละแวกเขาแหละนะครับแล้วก็เหมือนกับฝึกให้เขาเหวี่ยงอารมณ์ร้อนตอบโต้เราเอากรณีที่ยังไม่มีเส้นวาสนาหรือว่าเส้นเกียรติยศหรือว่าเส้นพุทธสวยคือพูดง่ายอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับเส้นชีวิตแตกเส้นสมองเส้นจิตใจนะครับอันนี้ถ้าเส้นสมองสวยกับเส้นจิตใจสวยเนี่ยคือไม่แตกเลยนะ การเวลามันลดเพราะเส้นสมองคือสติปัญญามีความคิดมาผลกระทบแก้ไขปัญหาอดีตได้เส้นจิตใจสวยช่วยเหลือได้ตอนนี้ช่วงที่แตกเนี่ยเราเราบอกแล้วว่าพ่อแม่เสียหรือว่าเลิกลาหย่าร้างนะครับมันก็ทำให้เด็กคนนั้นอาจจะต้องไปอยู่กับยายไปอยู่กับป้าไปอยู่กับใครก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะทนโดนล้อโดนอะไรต่างๆหรือบางคนนะเส้นที่แตกเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาภายในบ้านของเขาเองเนี่ยครอบครัวอาเช่นไปอยู่กับลักษณะญาติแล้วไปถูกเลี้ยงดูตอนนี้ลูกของเขาก็ต้องเด่นกว่าเด็กคนนี้ก็จะมีปัญหานะครับนะเอากรณีที่เส้นแตกแล้วมีแค่นี้นะสามเส้นไม่มีเส้นวาสนาไม่มีเส้นเกียรติยศไม่มีเส้นพุทธช่วยเลยเด็กคนนี้มีโอกาสนะครับที่จะมีมรสุมชีวิตแต่เส้นสมองสวยครับเส้นจิตใจสวยครับเพราะฉะนั้นคิดเป็นโดยกาลเวลาคำว่าคิดเป็นก็คืออะไรเขาอาจจะมีจินตนาการของเขามาชดเชยนะครับชดเชยคือเหมือนกับสร้างความฝันสร้างความสุขของเขาเนี่ยว่าเขามีครบทุกอย่างโดยจินตนาการเพราะฉะนั้นเขาก็เยียวยาตัวเองนะครับกรณีที่อีกอยากจะยกตัวอย่างก็คือ กรณีที่แตกหมดเลยล่ะอาจารย์ถ้าแตกหมดเลยอย่างนี้เป็นยังไงล่ะครับกรณีฟ้าถูกกำหนดมาให้แบบเส้นชีวิตแตกหมดเลยเส้นสมองแตกอีกเส้นจิตใจแตกก็แสดงว่าเด็กคนนั้นไม่มีจินตนาการที่ดีแล้วก็ไม่มีจิตใจที่ดีอย่างเดียวคือโหดโหดร้ายก็คือ โกรธต้องทำคืนคนนั้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นชีวิตมีโอกาสเป็นหะหรือโหด สามารถจะอยู่เกี่ยวข้องกับคุกตารางหรืออะไรต่างๆได้นะนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเส้นที่ดีช่วยเลย เพราะฉะนั้นลายมือเหล่านี้นะครับ หรือว่าเส้นแตกเหล่านี้เส้นสมองเข้มหรืออะไรแล้วแต่ ถ้าดุแล้วจะมีโอกาสที่อยู่ในคุก อยู่ในตาราง รวมถึงติดยาเสพติดได้นะครับ อย่าลืมนะ คำว่าเส้นแตกเนี่ยก็คือมรสุมชีวิตทุกชนิด ยาเสพติดสิ่งต่างๆ ทำให้เขาสามารถจะอยู่วังวนขโมย หรือว่าลักเล็กขโมยน้อย หรือว่าเป็นผู้ที่ทำอะไรความผิด และก็มีอยู่แค่นี้ก็สามารถที่จะทำอะไรต่างๆที่แบบไม่คิดหรือว่ามีมรสุมทุกอย่างได้เลยนะครับ นี่นะนะครับ นี่คือเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจที่เป็นกรณีที่บ่งบอกถึงแตก แตกข้างขวาคือคุณพ่อเขา แตกข้างซ้ายคุณแม่เขา และพวกเส้นที่แตกเนี่ยมาพอเขาโตมาเรามานึกถึงว่ามีความรักอ่ะพอมีความรักปุ๊บเส้นแตกมันก็ทำให้ความรักนั้นบกพร่องแน่นอนครับ หนุ่มสาวเวลาเจอกันปิ๊งปังกันเนี่ยมีเรื่องของความรักเนี่ยโอเคเบื้องต้นอะไรก็สวยไปหมดแต่พอใช้ชีวิตไปสักพักหรือว่าคบไปสักสามเดือนสองเดือนเริ่มเริ่มเจ้าอารมณ์เพราะฉะนั้นความปัญหามันเริ่มเกิดนะครับเริ่มมีความวุ่นวายนะอันนี้นะอันนี้ลองจินตนาการตามแล้วนะนะครับ
ค่ะ
ได้ ลองให้คุณจ๊ะส่งถ่ายรูปลายมือส่งไลน์มา <laughs> เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันอย่างนี้ดีกว่า อืมให้เขาเราจะได้เรียนและศึกษาด้วยนะครับอืม
แต่หนูเคยดูของเขาแล้วนะ
ใช่ไหมแล้วเป็นไง
หนูหัดดูให้เขาเขาบอกแม่นแม่น
เออเออนั่นแหละ ลองดูให้เขาส่งมา ให้ส่งมาเราได้เห็นไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้
ค่ะ
มันอยู่ในวงวงวนวงเวียนอยู่เงี้ยแหละชีวิตมันไม่ได้ออกนอกอะไรต่างๆเลยเราพอเรามีความรู้แล้ว
เธอถ่ายรูปลายมือมาหน่อยชัดๆเลย
<laughs>
ลายมือชัดๆเลยใช่ปะ
เออซ้ายขวา
เออ เดี๋ยวจะอัดเสียงส่งไป
เออได้เลยพี่
อืมอืม
โอเคโอเคโอเคเลิศเลยถามหมอว่าหนูว่าจะซื้อบ้านดีไหม
เออเอาก็ถ่ายมาถ่ายลายมือ
เดี๋ยวหนูถ่ายลายมือนะโอเค
จ้ะ
<laughs> อืมนะ <laughs> โอเค